ตอนนี้ผมมาอยู่ที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม ขึ้นมาถึงที่ทำการอุทยานเขาจะมีรถราง นั่งขึ้นมาคนละ 30 บาท เพราะว่าเขาคงไม่ปล่อยให้คนที่เอารถเข้ามาจอด ซึ่งบริเวณนี้เมื่อก่อนที่ผมเคยมารถสามารถเข้ามาจอดได้เลย แต่ถ้าปล่อยขึ้นมาก็คงจะเยอะเกินเขาก็เลยให้ ใช้วิธีขึ้นรถรางขึ้นมา อีกอย่างหนึ่งก็คงจะเป็นรายได้ของ อุทยานแห่งนี้ ทุ่งดอกกระเจียว เขาบอกว่ามีพื้นที่บริเวณ ให้เดินเที่ยวตั้งแต่หมื่นไร่เลย ไปไม่ได้ขนาดนั้น ก็ ตรงนี้จะมี3จุดคือทุ่งดอกกระเจียว350เมตร จุดชมวิวผา สุดแผ่นดิน50 เมตร แล้วก็ เส้นทาง ศึกษาธรรมชาติ แล้วก็ โลโก้ของที่นี่ก็คือ ผาสุดแผ่นดินที่ใครมาถึงตรงนี้ต้องถ่ายรูปเป็นที่ระลึกไว้ สำหรับอุทยานแห่งชาติป่าหินงามอยู่ที่อำเภอเทพสถิต ตำบลบ้านไร่ ถ้าใครจะมาก็คือ ผู้ใหญ่เข้าน่าจะ ประมาณคนละ 40 บาท รถ 30 บาท เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าดูข้างในนะครับ ตอนนี้ จะพาเดินขึ้นไปที่ผาสุดแผ่นดินก่อน ซึ่งเป็นจุด ชมวิว ที่เรียกผาสุดแผ่นดิน เพราะว่ามันแดนที่3จังหวัดคือเพชรบูรณ์ กับจังหวัด น่าจะเป็นจังหวัด ขอนแก่นหรือเลย มันแดน3จังหวัด นี้จะให้ดู ต้นไม้อุ๊ยเขาไม่ให้เดินเข้านี่หว่าผมลืม ช่วย <laughs> เป็นกระเจียวอีกสายพันธุ์หนึ่งครับ ซึ่งดอกมันจะไม่ได้โผล่มา อันนี้เข้าใจว่าเขาเอามาปลูก ตอนนี้ที่จะไปก็คือ ผาสุดแผ่นดิน ก็ ถ้า คนชอบธรรมชาติ ยังมาเห็นแค่นี้ก็อิ่มตาอิ่มใจ เพราะว่ามันสวย เขียว อันนี้คือ จุดชมวิวผาสุดแผ่นดิน ก็จะเป็นลานหิน ที่ใครมา ก็ต้องมาถ่ายรูป
หลังอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละดีแล้ว เอา ไปรับมาถ่ายรูปจากมีเจ้าซิ
เดี๋ยวนะสามี ต้องรอแป๊บนึง
ความสูง 846 เมตร จากน้ำทะเลปานกลางครับ
นี่ถ่ายรูปเปล่า
มันเป็นจุดชมวิวที่สวยงามมาก
อันนี้มันสูงกว่าอันนั้นปะ
จะเอาเต็มขนาดนั้นเลย
นี่คือจุดไฮไลท์อีกที่หนึ่งของอุทยานแห่งชาติป่าหินงามครับ คือผาสุดแผ่นดิน
เอามาข้างเลยก็ได้
ให้ดูวิว ว่าสวยงามขนาดไหน
อะไร
ใครยังไม่มา มาเที่ยวชมได้ครับ
แหมรอให้ยิ้มใช่ไหมเนี่ยเราเนี่ย
อันนี้ก็คือ ถ้าใครมาก็มาถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึก ก็ ผมจะตั้งชื่อ ตาม เพราะเป็นหน้าผา จะให้ดูตรงนี้ ที่มันแหลมออกมา ตกลงไปคือวูบ อันนี้คือหนึ่งในจุด ไฮไลท์ของอุทยานแห่งชาติป่าหินงามครับ ตอนนี้ก็อยู่บนที่ผาสุดแผ่นดิน ระวังลื่นตกหน้าผา ก็ จะพาดูวิว ที่ ผาสุดแผ่นดิน ที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม ตรงนี้เคยจำได้เมื่อก่อนนี้มา นั่งเล่น ก็คือ มองไปด้าน ที่เป็นไฮไลท์ที่หินงอกออกมา นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง
ได้ หนึ่งสอง
จะให้ดูกันยาวๆครับว่า ป่าหินงามสวยขนาดไหน คือ ก่อนเคยมาเที่ยวทีหนึ่งแกล้งทำเป็นกระโดดตรงนี้มันบอกสูง รูปออกมาเป็นสูงมากที่จริงมันไม่สูง เดี๋ยวจะให้ดูหลายๆมุม บางทีได้ออกมาเที่ยว ได้มาเดินมาดูธรรมชาติ ที่โลกสร้างไว้ หรือ สิ่งใหม่ๆมันก็ เหมือนเป็นยาบำรุงจิต ยาบำรุงใจของเรา เดี๋ยวผมจะพาไปดู ตามรอบๆผาสุดแผ่นดิน ก็มีก้อนหิน สลับซับซ้อน กันไป อันนี้ผมจะเดินไล่ตาม หน้าผาไป ข้างบนก็ มีคนมาถ่ายรูป เรื่อยๆ นี้ จะให้เดิน จะพาเดินดูธรรมชาติที่ ป่าหินงามนะครับจะเพื่อนๆคนไหนที่อยากมาที่อยาก จะมาเที่ยว หรือยังไม่เคยมาเที่ยวก็ ดูคลิปไปเพราะว่า งานเข้า โหลครับ ครับ ที่ไหนครับ ใช่ครับผมไม่ได้อยู่บ้านครับผมอยู่ต่างจังหวัด เมื่อคนเขานอนอยู่ในบ้านนะครับ ครับ ลองตะโกนเรียกลองดู ครับครับครับ อันนี้ก็คือ เส้นศึกษาธรรมชาติ ที่เขาทำไว้ให้ เดินเที่ยวนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปดูว่า มีอะไร ก็เดินเข้าไปประมาณ ทั้งหมด ถึงผาก่อรัก ผมอยู่ที่จุดนี้สิ้นสุดการเดินทาง ผมจะพาเดินเข้าไปดู ระยะทาง ไม่รู้กี่ เมตรจะถามเจ้าหน้าที่อยู่ อันนี้คือเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ผาก่อรัก
รายงานแค่รายงานเขาบอก ก็คุยกันแล้วอาทิตย์ไหน เดี๋ยวนี้นู่นนี่นั่นจะดูงานช่วงนั้น
ที่ทางเดินนี่ไปกี่เมตรครับ กี่โล
2 โลครับ
โอ้2 โล
ครับ มันจะไปทะลุออกด้าน ล่างนู่นเลยครับ ตรงศาลา
ตรงศาลาที่รถรางมาจอดใช่ไหม
นั่นแหละครับ
โอเค
เป็น
2 จุด 3 จุด